ตอนนี้ตังตังกำลังจะขุดหาสมบัติ <laughs> ขุดหาอะไรคะลูก หาปูเหรอ ตังตังทำอะไรคะ ขุดหาสมบัติเหรอ เฮ้ยน้ำมาแล้ว
ลูกอมแม่ค้าไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยคุณแม่ต้องยิ้มไว้ไปลูกอมไหมลูก ไปซื้อลูกอมไหม
โอ้ ไม่มี โอ้โห
พ่อเด็กถ่ายรูปจะหลงยากเลย
มาแล้วมาแล้วว่าเรียบเปียกแล้ว
น้ำกระเด็นเข้าปากเต็ม
น้ำกระเด็นเข้าปาก เค็มหรือหวาน
เค็มเลย
เค็มละนึกว่าหวาน ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าเค็มอ่ะ โอ้ทางนู้นเขาลงน้ำแล้ว ทางนู้นเขาลงไปในน้ำแล้วนู่นน่ะ อุ้ยทางนี้เขาก็ลงเล่นน้ำแล้ว ตังๆอยากลงน้ำหรือยัง ตอนนี้กำลัง ขุดตามล่าหาสมบัติอยู่ กำลังตามล่าหาสมบัติอยู่นะคะ ตังๆ เจอไหมคะ นั่นไงเปลือกหอย
แม่เจอตะกิว
นะ เหรอ โอ้ สวยมากเลยเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะช่วงนี้ต่างๆพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มเป็นไหมคนนั้นน่ะ น้องนี่หน้ามุ้ยเลยไม่ยอมยิ้ม
แม่ขอที่ตักหน่อย
นี่น้องต่างๆกำลังนั่งทำอะไรคะ ไม่ลงไปเล่นน้ำเหรอ อ้าวนั่งรอให้คลื่นซัดอย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้คลื่นใหญ่มาแล้ว ลองกระโดดคลื่นดูสิ
อยากลอยน้ำมันไปตรงนั้นก่อน
ฮะ
ต้องลอยน้ำมัน
แล้วไม่ลงไปในน้ำให้ดูหน่อยสิ นู้นลงไปตรงนู้นแล้วก็เดินขึ้นมา น่า เดินลงไปในน้ำแล้วก็เดินขึ้นมาลองดูสิ โอ้แค่นั้น ไปอีกนิดนึง โอ้โห อ้าวตั้งท่าซะแท้เลย แต่ไม่ลงน้ำ แค่นั้นอ่ะ เออ ตังครับ โอ้โหกระโดด ล้มแล้ว อือหือ โอ้นกบินไปแล้ว ใส่ชูชีพไหมครับ ไม่ใส่เหรอ ทำไมอ่ะ นู่นใส่เหมือนเพื่อนอ่ะ จะได้ลงไปข้างล่างได้
ใส่เฉย ใส่ไว้เฉย
ใส่ไว้ ใส่ไว้ก็ได้ ไม่ลงก็ได้ ใส่ชูชีพไว้ก่อน เวลาคลื่นซัดมันไม่นี่
ก็ได้
ตอนนี้ แปลงร่างใส่เสื้อชูชีพ ใส่ตามเพื่อน เพื่อนเขาใส่ ตังๆก็ใส่ดูมั่ง
ได้เหรอ
โอ้ไอรินไม่ลงมาเลยเหรอ ไม่ลงมาเล่นน้ำกับพี่ตังเหรอ เล่นน้ำกับพี่ตังไหม มองอย่างเดียว มาแล้ว นู้นพี่ตังลงน้ำแล้ว ใส่ชูชีพแล้ว นั่งละนั่งอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่ลงน้ำเลยเหรอ โอ้ยเปียกขาแล้ว โอ้ อ๋อกำลังจะลงไปแล้ว โอ้ <laughs> ว้า หวานไหม หวานเหรอ เค็ม ว้าย น้ำทะเลที่ไหนมันจะหวานมันก็เค็มสิคะ ยืนทำท่าอะไรเนี่ย ไม่เห็นเล่นน้ำเลย โอ้โห ตีลังกาเลย